เอาสองจานเลยข้าวเหนียวม่วง โอ้โห
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บผมบอยครับ
ผมกันครับผม
ครับผมพี่กันครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT ท่าพระ
ท่าพระ
รู้จักไหม MRT ท่าพระ
มีคนยืนถือกระทาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อะไรยิงกระทา
ไอ้ตรงเนี้ยท่าพระที่เขาบอกท่าพระ
ไม่ใช่
อ๋อ
นะ MRT ท่าพระเนี่ย
ครับผม
เป็นสถานี interchange มันจะเป็น interchange ของสีน้ำเงินอย่างเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวดูแผนที่เดี๋ยวเราขึ้นแผนที่ให้ดูคือมันสะดวกมาก MRT ท่าพระ สะดวกยังไงรู้ไหม
ครับผม
มันจะไปสีลม
ไปสีลม
ไปเยาวราชก็ได้
อ๋อ
หรือจะไปฝั่งจรัญ ไปออกสะพานพระราม7ไปรัชดาฝั่งนู้นก็ได้
อ๋อก็คือไปได้ทั่วเลยว่า
ไปได้ทั่วแล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งที่ออกไปได้ก็คือไปฝั่ง บางแค
บางแค
บางแคสาย2หนองแขมก็จะมีรถไฟฟ้าอีกคือตรงนี้มันแบบเส้นเดียวนะสีน้ำเงินแต่ไปได้3ทาง
อ๋อคือเหมือนมันจุดศูนย์กลางอ่ะแต่กระจายไปได้หลายที่
ใช่ก็ต้องบอกว่า location แถวนี้เนี่ยมันทำให้การเดินทางคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยง่ายเลย
อ๋อ
นะ
ครับผม
แล้ว <laughs> มึงถามดิ
ก็พูดอยู่คนเดียวเลย
แล้วจะไปดูคอนโดที่ไหนล่ะมึงก็ถามดิ
ก็ผมก็รอให้อธิบายอยู่
ถาม เอาใหม่
อ่ะแถวเนี้ยมันมีคอนโดตรงไหนน่าอยู่มั่ง
จริงๆตรงสี่แยกท่าพระตรงนี้มีคอนโดหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นปาร์คแลนด์ไม่ว่าจะเป็นไอดีโอ
ครับ
นะครับแล้วก็มีอีกหลายตัวแต่ว่าวันนี้เราจะพาไปชมตัวเดียวพอจะเป็นคอนโดราคา low rise เราจะนำเสนอยูนิโอจรัญซอย3นะครับของบริษัทอนันดาราคาเช่าเริ่มต้น 7,000 บาท
เฮ้ย 7,000 โคตรถูกเลย
แล้วความน่าสนใจของคอนโดที่นี่คืออะไรรู้ไหมสำหรับพวกเรา มันอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่แบบผมชอบมากพี่ชอบมาก เดี๋ยวไปดู
ที่ไหนครับพี่
เดี๋ยวไปดูดีกว่ายังไม่บอก แต่ก่อนที่จะไปดูต้อง บอกเพื่อนๆก่อนว่า อยากให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับขออนุญาตที่จะให้ช่วยกดไลค์กดแชร์โดยเฉพาะการกด
Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
เราจะพาไปดูหลายๆที่เลยนะฮะ
คุณจะกดไหมครับ คุณขอร้องเถอะ
อย่าดูอย่าดูอย่าดู กดไม่กดเลย
อ๋อ
อย่าดู
ไปเถอะไปต่อหัวแทบแตก
โอเคไปดูคอนโดครับ
ไปดูเลย
มาถึงแล้วที่นี่เป็นคอนโดยูนิโอจรัญซอย 3 ของบริษัทอนันดาดีเวล็อปเมนต์ที่นี่นะครับมียูนิตทั้งหมด 1,900 กว่ายูนิตเป็นแหล่งที่สำหรับคนที่มองหาคอนโดแถวๆจรัญ นะแล้วก็อย่างที่บอกว่าใกล้กับ MRT ท่าพระ ห่าง 900 เมตรพื้นที่ห้อง 28 ตารางเมตร ราคาเช่าเริ่มต้น 7,000 บาท อ่ะได้เวลาที่เราจะพา เพื่อนๆแล้วก็น้องบอยไปกินกันนะที่นี่อยู่ที่ยูนิโอจรัญซอย3มีอะไรน่ากินจากนี่ไปไม่ไกลนะพาเข้าไปสู่ซอยจรัญซอย3ไปดูชุมชนที่ยังมีลมหายใจชุมชนคลองบางหลวงครับอ่ะโอเค
ครับผม
มาถึงแล้ว เดี๋ยว
ที่ไหนครับพี่
พาไปกิน รู้สึกว่าคุณจะไม่คึกเลยนะจะพาไปกินเนี่ย
<laughs> เงียบ เงียบขนาดเนี้ย
ของดีมันต้องอยู่ในซอย
อ๋อของดีมต้อง
นะครับ
นี่ใช่ไหม
เอาอยู่ในซอย
อ๋อ
อร่อยนี่พี่มอไซค์เขาบอกอร่อยเลย
อร่อยแน่ พี่เขาบอกด้วยอร่อย
อร่อยไหมพี่ อร่อยอร่อยอร่อย มันไม่ใช่แค่ร้านอาหาร
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูวิถีชุมชน
อ๋อ
นะอันนี้เขาเรียกว่าชุมชนคลองบางหลวง
ครับผม
นะเป็นวิถีชีวิตของคนกรุงเทพไม่เคยมาจริงๆใช่ไหมเป็นคลองภาษีเจริญมี
ไม่เคยมาเลยนะ ไม่เคยมาจริง
ช่วงก่อนหน้าโควิดเนี่ยฝรั่งเยอะแต่ช่วงนี้ก็ซบเซา
อ๋อ ช่วงนี้ไม่ใช่หน้าฝรั่งเงาะเยอะ
ไม่ใช่นะคือหลังจากโควิดมาเนี่ย
ครับผม
คนก็น้อยลงไป
อืม
ก็เลยวันนี้อยากพาเพื่อนๆมาเที่ยวแล้ววันหลังจะได้มาเที่ยวกัน
อ่าเดี๋ยวลองมาดูว่าจะมีอะไรกินโอเคตามมาเลย
อ่ะไปดูไปเดินไปเดินไปเดินไปนะ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสัดีครับผม
บ
สวัสดี ปกติถ้าผมมานะผมจะจอดรถฝั่งวัดฝั่งนู้นของคลอง
ฝั่งนู้น
นะแต่วันนี้เรามาเข้าจรัญซอย3ตรงนั้นมันเข้าฝั่งเพชรเกษม ก็มันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านแถวนี้
ครับ
นะที่แบบมีคลองแล้วก็มีผู้คนสองฝั่งคลอง
เดี๋ยวผมเอาเบ็ดก่อนได้ไหมพี่
เขาห้ามตกแต่ปลาเยอะมาก
ไป
เป็นปลาสวาย
อืม
นะ แล้วมีที่เด็ดด้วย
อะไรพี่
มีบ้านศิลปิน
อืมบ้านศิลปิน
คือ
อันนี้
ศิลปินเขามาซื้อบ้านแล้วเขาตั้งชื่อบ้านศิลปิน
อ๋อ
แล้วเขาจะมีหุ่นละครเล็ก แต่ว่าช่วงนี้เขาซ่อมปิดเขาก็เลยช่วงโควิดมาเขาเลยปิดซ่อม
อ๋อคุณเลยเขาเล็ก อืม ได้เลยพี่
นี่ไง บ้านศิลปิน
อ๋อนี่เราถึงแล้วครับบ้านศิลปิน
เขาปิด
อ๋อแต่ปกติคือเขาก็เปิดให้คนเข้าดู
แต่ว่า ดูได้แต่ว่าช่วงนี้การแสดงหุ่นละครเล็กเขาปิดเขาซ่อมบ้านเขา
อ๋อ
นะครับบอย
ครับผม
เพื่อนมานั่งรอแล้วเนี่ย
ใครนะ แขกรับเชิญเหรอพี่
เพื่อนมานั่งรอ
สวัสดีครับผู้ลุง สบายดีไหมครับผู้ลุง ตรงนี้ เป็นไงตอนเย็นๆอากาศดีไหมครับ
อากาศดี
นี่ลุงเขาใช้ครีมเลยเนี่ย นั่งตากแดดตัวขาวจั๊วะเลย อุ้ย
พอดึกๆเขาลุกเดินนะ
ครับผมงั้นผมขอตัวก่อนดีกว่าผมขอโทษครับผม ดี
คลองบางหลวง บอย
ครับผม
เป็นไงบรรยากาศ
พี่ผมว่าดีนะพี่แต่มันอย่างที่บอกช่วงนี้มันมีโควิดเข้ามาเดี๋ยว
โควิด ก็
หลังจากโควิดผมจะต้องมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าผมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลย
จริงๆนะเอาตรงๆนะพี่ว่า
ธรรมชาติมาก ครับผม
โควิดมันก็ทำให้บรรยากาศเงียบเงียบดีเหมือนกันถ้าใครชอบเงียบๆนะ
<laughs> มันเงียบไปพี่นี่ตลาดหรือสถานปฏิบัติธรรมเนี่ย
ไม่ใช่ต้องฟังใหม่ที่นี่ไม่ใช่ตลาดแต่เป็นชุมชน
ครับผม อ่า อ๋อเป็นชุมชน
เป็นชุมชนที่คนชาวบ้านเขาอยู่กันเองเขาซื้อขายกันเองเขาไม่ได้โอเพนเพื่อต้อน
อ๋อ เอ้าผมก็คิดว่าเป็นตลาดนะเนี่ย
ไม่ใช่ตลาดที่นี่ไม่ใช่ตลาดน้ำแต่ที่นี่เป็นชุมชนคลองบางหลวงเป็นชุมชนวิถีชีวิตของชาวกรุงเทพมหานครที่ติดริมคลองภาษีเจริญ
อืม อ๋อ
แต่ว่ามันพิเศษตรงไหนรู้ไหมมันมีบ้านศิลปินบ้านหลังนี้นะครับ
อื
ก็เดี๋ยวถ้าเขาเปิดเนี่ยเราจะพามาดูคุณละครเล็กก็ได้แต่ตอนนี้เขาปิดซ่อมแซมอยู่นะครับ
ม ได้ อ๋อ
แต่ก็เราก็เห็นวิถีชีวิตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาบอย
ครับ
นะฮะแล้วก็โป้งช่างกล้องของเรา
ครับ
ไปกินก๋วยจั๊บ
พี่กดเงินไปเท่าไหร่ดีกว่า
กินให้หมดกันแล้วกัน
อืมพี่พูดเองนะ
นะ เดี๋ยวเราไปดูอาหารร้านนี้ผมมาทานหลายครั้งแล้วมันเหมาะกับพวกเราเพราะมันถูก
ครับผม อ๋ออันนี้ชอบเลยอันนี้เหมาะกับผมเลย
นะมันราคาบ้านๆอ่ะนะครับ40-50 บาทเดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า
ครับผม อืมมัน
ไปร้อนแล้วนู่นอยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน
อ๋อโอเคครับผม ไป
ไปกินกันเลยครับ เอาละบอยมาถึงแล้ว
ครับผมอืม
ผมรู้นะว่าคุณรออยู่
ใช่ครับตั้งแต่เช้าแล้วผมล้างท้องแต่เมื่อวานเลยครับรอ
มีชื่อร้านไหมพี่ อะไรนะ
ก๋วยจั๊บป้าเล็ก
ป้าเล็กก๋วยจั๊บป้าเล็ก
ครับผม
นี่ดูนี่
โอ้นี่
มีผู้
ผู้มีชื่อเสียง
ซื้อเสียงนะครับมาทานกันหลายคนเลย
มา ใช่ แล้วบรรยากาศดีมากมันเย็นนะตอนลมมันพัดอะไรเงี้ยมันเย็นนะ
นะ ใช่เป็นไง น่าทานไหมครับ
อืม
เด็ดเด็ดเลย พี่บอยนี่ขายมากี่ปีแล้วนะครับ
ก็ประมาณ10 กว่าปีอะ
10 ปีแล้ว
10 กว่าปีนะฮะขายริมคลองมาตลอด
หอมจริงหอมจริงอะไรจริง
หอมไหมหอมไหม
หอมจริงอะไรจริง
ป้าเล็กเขาขายมา50 กว่าปีแล้ว
อ๋อ 50 กว่าปี
อ๋อ
ตรงเนี้ยขายตรงเนี้ย
ถ่ายรูปป้าเล็กหน่อย
ขอเลย
แล้วก็มีข้าวเหนียว
มะม่วง
มะม่วงเดี๋ยวจัดข้าวเหนียวมะม่วงด้วยอันนี้โรยอันนี้ยังครับเอาโรยแล้วนะโอเค เป็นไง นะครับเมื่อกี้ผมคนไปหน่อยแล้ว
อืม
น่ากินไหมน่ากินไหม
นี่ ลองดูนะนี่นะก๋วยจั๊บ
ปรุงป่ะปรุงป่ะชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน
ไม่ผมว่าไม่ต้องปรุงเลยล่ะดู
อือหือ เอาสองจานเลยข้าวเหนียวม่วง
อือหือ ไม่ต้องปรุงอ่ะพี่
เป็นไง
อร่อยพี่
อันนี้เท่าไหร่พี่ข้าวเหนียวมะม่วง60 ก๋วยจั๊บเท่าไหร่
60
50
50 บาทว้าว
50 อืม อืม
นะอันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับอ่ะเดี๋ยวชิมให้ดู
อืม
อีกคำหนึ่ง นะครับโอ้โห
นี่นะครับ อ๋อ
หล่นแล้วนะ
มัวแต่โชว์อยู่นั่น
อร่อยไหม
อือหือ ละมุนนะพี่
ข้าวเหนียวนุ่มมากเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วมะม่วงเขาก็อร่อย
พอดีเลยอ่ะยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนแล้วกัน อาจจะต้องเบิ้ล
โอเค
แต่อร่อยจริงครับลองมากินดูได้นะครับ อือหือ
เป็นไงอร่อยไหม
สุดยอดเลยครับหมด <laughs> พี่ดูหลักฐานดิ
ก็
เจอแก้มช้ำเลย
หมดแล้วนะ
ถามทำไมล่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่บอยหน่อยแล้วกัน
ครับผม
ครับ
พี่บอยตรงนี้อยู่มานานยังนะฮะ
ผมอยู่ตั้งแต่เกิด
และชุมชนเนี่ย
โว้ย ก็ร้อยขึ้นอ่ะผมว่านะ
เป็น 100 ปีแล้วเนาะ
ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่สองอีก
โอ้โห
สงครามโลกครั้งที่สองโอ้โหเกิดยังเนี่ยท่านอะ
ใช่
ยังครับตอนนั้นยังเป็นวุ้นอยู่เลย
ยัง เป็นวุ้นอยู่นะ
ผม ก็ยัง
ทุกคนอยู่เป็นวุ้นหมดเล
โอ้ถ้าพี่
เป็น
ย
ถามพี่ถ้าพี่บอยเป็นวุ้นแล้วผมล่ะ
พึ่งหมดอันนี้คุณพ่อเขาเล่าให้ฟัง
พ่อเล่าให้ฟัง
สมัยก่อนทหารญี่ปุ่นก็จะวิ่งเรือลาดตระเวนตรงเนี้ย
แถวนี้เลยเหรอโอ
ใช่ใช่ใช่ในคลองนี่แหละเพราะว่า
้ ก็นะ
กองทหารเขาอยู่ที่บางกอกน้อยฮะ
บางกอกน้อย
เห็นไหมมันใกล้ๆแถวนี้เขาวัดวิ่งลาดตระเวนนะ
เขาก็ใช้คลองนี้ เวลาตะเวนแต่ทุกวันนี้เป็นไงคนเยอะไหม
คือ
ชุมชนคลองบางหลวง
ก่อนโควิดอะนะ มันก็เยอะอยู่
คึกคัก
คึกคัก แต่พอหลังโควิดนี่เงียบเลยนักท่องเที่ยวไม่เข้าด้วยพูดง่ายๆแต่คนไทยก็มานิดหน่อย
แล้วช่วงนี้ ไม่เข้าแล้วคนไทยมาไหม นิดหน่อย
มามั่ง
ส่วนมากต่างชาติจะมากันเยอะ
ดังนั้นเชิญชวนดีกว่าให้พี่บอยเชิญชวน
ครับ ก
ช่วยชวนหน่อย็
ถ้าอยู่ คอนโดใกล้ๆย่านแถวนี้นะครับก็ขอเชิญชวน มาเที่ยวที่คลองบางหลวงของเรา แล้วก็อย่าลืมมา
นี่
ลองชิมก๋วยจั๊บกับข้าวเหนียวมะม่วงของที่นี่
อร่อยบอกเลย
<laughs> นะครับ
อร่อ
ก็ลอง
ย
ผิดช่องแล้ว
เอา โชเล่
ผิดช่องแล้ว
ยังมีผัดไทยอีกอย่างหนึ่งแต่วันนี้ทีมงานไม่ได้ชิมเพราะว่าวัน
ครับผม น่าเสียดาย
มีผัดไทยกับ
นี้พลาดเลย
เสียดาย
ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ
ใช่
นะครับอย่าลืม แวะมาแล้วกันแวะมาแล้วกัน
ครับ
มาที่นี่ก็มาแวะร้าน
ร้านป้าเล็ก
ป้าเล็กนะครับพี่บอยแต่พี่บอยขาย
ป้าเล็ก
ขายก๋วยจั๊บ
ผมเป็นลูกป้าเล็ก
ลูกป้าเล็ก
<laughs>
ก็จะเจอทั้งป้าเล็กแล้วก็
ทางผม
ครับพี่บอย
พี่บอย
ใช่
โอเคครับผม
โอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณพี่บอย
ได้ขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดี
ครับผม
ผมครับพี่บอยสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
โอ้คลองบางหลวงถิ่นนี้พี่ยังแสนห่วงห่วงบางหลวงนี่เอ่ยบางหลวงบ่วงใจ ให้พี่นี้มาชื่นเชยพี่รู้ อยู่เต็มอกเอ๋ย
ครับผม
เป็นไงบอย
ครับผมก็ชอบนะผมชอบบรรยากาศแบบเนี้ย
ชอบไหม
สบายสบายดีบ้านๆเนี่ยผมชอบ
ครับก็ต้องบอกว่าชุมชนคลองบางหลวงชุมชนริมสองฝั่งคลอง
ครับผม
นะครับอยู่กับคู่กับพี่น้องชาวจรัญเพชรเกษมมานานแล้ว
อืม
นะฮะแม้ว่าแต่ความเจริญจะเข้ามานะเนี่ยคอนโดยูนิโอจรัญอยู่ตรงเนี้ยนะครับแต่ว่า
อ๋อ
ชาวบ้านที่เขาอยู่ริมสองฝั่งคลองเขาก็ไม่ย้ายไปไหน
ก็ยังเหมือนเดิม
เขาก็ยังดำรงวิถีชีวิตของเขาอยู่มันเป็นความสวยงาม พี่ว่ามันเป็นความสวยงามที่ทั้งคนรุ่นใหม่ สถานที่อยู่ใหม่ๆรวมถึงสถานที่อยู่เก่าๆที่เป็นบ้านไม้ริมคลองเขาก็ยังอยู่กัน
ครับ
นะก็มันเป็นเสน่ห์ แล้วก็อยากให้พวกเราทุกคนช่วยกันอนุรักษ์
อืม ใช่อนุรักษ์ไว้ใช่ครับ
มาเที่ยวก็แล้วกัน นะครับมีเวลาก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชาวบ้านแถวๆนี้นะครับ
ใช่ แล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนล่ะครับที่อยู่พักอยู่ตรงยูนิโอจรัญ3ของดีอยู่ที่นี่แล้วลองแวะมาดูสักนิดแล้วคุณจะติดใจ
นะครับ ก็
ครับผม
ก่อน จากกันนะครับวันนี้ฝากทุกท่านนะครับเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe เราจะได้มีพลังนะครับมีแรง
ใช
มี budget ในการที่จะพาทุกท่านไปชมนะครับไปรีวิวคอนโดไปรีวิวของกินกันเยอะๆนะครับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับ
่ ครับผม ครับ วันนี้ต้องไปแล้ว โอเคครับผม
เดี๋ยวพบกัน EP หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ